ถ้าคืนนี้คุณต้องลุกเข้าห้องน้ำมากกว่า2ครั้ง ถ้าตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนร่างกายยังไม่พร้อมเริ่มวันใหม่ หรือถ้าคุณเคยแอบคิดเงียบๆว่าทำไมผู้ชายอย่างเราถึงอ่อนแรงลงขนาดนี้ ผมอยากให้คุณหยุดฟังตรงนี้สักนิด เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก และคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่เผชิญมัน ผู้ชายไทยจำนวนมากหลังอายุ 50 ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวัน ตื่นเช้าไปตลาดกับภรรยา นั่งดื่มกาแฟ เจอเพื่อนเก่า พอเย็นก็จิบเบียร์นิดหน่อย ทุกอย่างดูปกติดี แต่พอถึงกลางคืนกลับนอนไม่เต็มอิ่ม ต้องลุกฉี่บ่อย ความมั่นใจที่เคยมีค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัว หลายคนเลือกเงียบ ไม่พูด ไม่ถาม เพราะคิดว่านี่คือเรื่องของอายุ แต่ในฐานะคนที่ทำงานกับสุขภาพผู้ชายมานาน ผมอยากบอกว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณหมดคุณค่า มันเป็นเพียงเสียงเบาๆจากร่างกายที่กำลังบอกว่ามีบางอย่างเริ่มเปลี่ยน ถ้าเราเข้าใจมันตั้งแต่วันนี้ ชีวิตหลัง 60 ยังมีคุณภาพได้มากกว่าที่คิด และก่อนจะไปถึงวิธีดูแลตัวเองอย่างถูกทาง เรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจศัตรูเงียบที่ผู้ชายหลัง 50 มักมองข้ามกันก่อน ในส่วนแรกของวันนี้กันครับ ศัตรูที่อันตรายที่สุดของผู้ชายหลังอายุ 50 ไม่ได้มาแบบเสียงดัง ไม่ได้ทำให้เจ็บป่วยทันที และไม่ได้ล้มคุณลงในวันเดียว แต่มันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันอย่างแนบเนียน จนหลายคนไม่ทันรู้ตัว ลองนึกภาพผู้ชายไทยธรรมดาคนหนึ่งหลังเกษียณ ตื่นเช้า เดินไปตลาดกับภรรยา เลือกผัก เลือกปลา กลับมานั่งจิบกาแฟหน้าบ้าน ตอนเที่ยงไปนั่งร้านกาแฟคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ตอนเย็นมีเบียร์สักขวด2ขวด ทุกอย่างดูปกติดี ไม่มีโรคร้าย ไม่มีอุบัติเหตุ แต่พอค่ำลงกลับยืนในวัดได้นานไม่เหมือนเดิม ขาเริ่มล้า หลังเริ่มตึง นั่งสมาธิไม่นาน ใจก็ไม่นิ่ง กลางคืนหลับไม่ลึก ต้องลุกเข้าห้องน้ำหลายรอบ ตื่นเช้ามาเหมือนร่างกายยังไม่ชาร์จเต็ม วันหนึ่งผ่านไปก็เหนื่อยง่ายขึ้น โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน ความอยากใกล้ชิดลดลง สมองไม่ไหวเหมือนเดิม ใจไม่ค่อยสู้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ หลายคนเริ่มตั้งคำถามในใจว่า หรือร่างกายเรากำลังถอยจริงๆแล้วใช่ไหม แต่แทนที่จะหาคำตอบกลับเลือกเงียบ เพราะคิดว่านี่คือธรรมดาของวัย ผมอยากให้คุณหยุดคิดตรงนี้สักนิด ในประสบการณ์ที่ผมทำงานกับผู้ชายวัยนี้มานาน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะอายุเข้ามา จัดการคุณโดยตรง แต่อยู่ที่ระบบสำคัญ 3 อย่างในร่างกาย ที่เริ่มอ่อนแรงพร้อมๆกันโดยที่เราไม่รู้ตัว ระบบแรกคือการไหลเวียนเลือด เมื่อเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่ดี พลังงานก็ลด ความแข็งแรงก็หาย ระบบที่ 2 คือฮอร์โมนผู้ชาย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องบนเตียง แต่เกี่ยวกับแรงใจ ความกระฉับกระเฉง และความมั่นคงทางอารมณ์ ระบบสุดท้ายคือพลังงานพื้นฐานของร่างกาย ที่ถ้าเช้าเริ่มต้นไม่ดี ทั้งวันก็จะฝืดไปหมด ปัญหาคือ 3 ระบบนี้ไม่ได้พังทีละอย่าง แต่มันค่อยๆอ่อนพร้อมกัน ทำให้ผู้ชายหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองแก่ลงแบบไม่มีทางเลือก ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่สิ่งที่ต้องโทษตัวเอง มันเป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายกำลังขอการดูแลที่เหมาะสมมากขึ้น ถ้าเราเข้าใจต้นตอ เราจะไม่ตื่นตระหนก ไม่รีบหาทางลัด และไม่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว และเพื่อให้เข้าใจให้ชัดขึ้นว่าแต่ละระบบส่งผลกับชีวิตผู้ชายหลัง 50 อย่างไร เราจะเริ่มจากจุดที่หลายคนเจอแต่ไม่ค่อยกล้าพูด นั่นคือเรื่องของต่อมลูกหมากและการเปลี่ยนแปลงที่มันสร้างขึ้นในส่วนถัดไปครับ ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะเล็กๆ ที่ผู้ชายจำนวนมากไม่เคยคิดถึง จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตประจำวันเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ผมมักอธิบายให้คนไข้ฟังด้วยภาพง่ายๆ ว่าต่อมลูกหมากก็เหมือนกิ๊บเล็กๆ ที่หนีบสายยางน้ำไว้ ตอนที่เรายังหนุ่ม กิ๊บอันนี้ไม่แน่น น้ำก็ไหลแรง เปิดก๊อกเมื่อไหร่ก็พุ่งดี แต่เมื่ออายุมากขึ้น กิ๊บเริ่มหนีบแน่นขึ้นทีละนิด น้ำยังไหลอยู่แต่ไม่แรงเหมือนเดิม บางครั้งเปิดแล้วสะดุด บางครั้งต้องรอ บางครั้งรู้สึกเหมือนยังไม่หมด ทั้งที่เราก็ยืนอยู่นาน นี่แหละคือภาพของผู้ชายไทยหลัง 50 ที่หลายคนคุ้นเคยโดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร กลางคืนต้องลุกเข้าห้องน้ำหลายรอบ บางคืน2ครั้ง บางคืน3ครั้ง ตื่นแล้วหลับต่อยาก เช้ามาก็เหมือนพักผ่อนไม่เต็มที่ ความแข็งแรงที่เคยมีเริ่มลดลงโดยไม่ต้องมีใครบอก พอถึงเวลาต้องใกล้ชิดกับภรรยา ใจก็ไม่มั่นเหมือนก่อน อาการแบบนี้คุณเคยเจอไหม หรือคุณเคยสังเกตตัวเองบ้างหรือเปล่า ผู้ชายไทยจำนวนมากคิดว่านี่เป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด จึงเลือกเก็บเงียบ ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความอ่อนแอ และไม่ใช่โรคร้ายที่ต้องกลัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาพแวดล้อมและพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ค่อยๆซ้ำเติมต่อมลูกหมากโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองมองชีวิตหลังเกษียณของผู้ชายไทยทั่วไป ตอนเย็นนัดเพื่อนเก่า ดื่มเบียร์สักขวด2ขวด พูดคุยหัวเราะคลายเหงา อาหารที่กินก็ยังรสจัดเหมือนเดิม น้ำปลา ของดอง ของเค็ม ยังอยู่บนโต๊ะทุกมื้อ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่เมื่อสะสมไปนานๆ มันทำให้ร่างกายกักน้ำมากขึ้น ต่อมลูกหมากระคายเคืองง่ายขึ้น เลือดที่ควรไหลไปเลี้ยง บริเวณสำคัญกลับไหลได้ไม่เต็มที่ พอเลือดไปไม่ดี พลังงานก็ลด ความอึดก็หาย ความแข็งแรงก็ถอย โดยที่เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเพราะอายุ ทั้งที่จริงแล้วร่างกายกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างสุภาพ ต่อมลูกหมากบวมไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นเหมือนไฟเตือนบนหน้าปัดรถที่บอกว่าเราควรดูแลเครื่องยนต์มากขึ้น ไม่ใช่ขับต่อไปจนพัง ผู้ชายหลายคนเมื่อเข้าใจตรงนี้จะถอนหายใจและพูดว่า อ๋อ ถึงว่าทำไมช่วงหลังถึงเป็นแบบนี้ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆสะสมจากการใช้ชีวิตแบบเดิมโดยไม่ปรับ เมื่อเรามองต่อมลูกหมากในมุมนี้ เราจะไม่โทษตัวเอง และไม่รีบหาทางลัดที่อาจทำร้ายร่างกาย สิ่งสำคัญคือการฟังสัญญาณเหล่านี้อย่างใจเย็น เพราะต่อมลูกหมากไม่ได้ทำงานลำพัง มันเชื่อมโยงกับพลังเลือด ฮอร์โมน และแรงใจของผู้ชายทั้งคน และเมื่อจุดนี้เริ่มอ่อน ระบบอื่นก็เริ่มสั่นคลอนตามไปด้วย ซึ่งเรื่องถัดไปที่เราจะคุยกันต่อ จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมผู้ชายหลัง 50 หลายคนรู้สึกว่าไฟในตัวเองค่อยๆ ดับลง ทั้งที่ความจริงมันยังไม่เคยหายไปไหนเลย ผู้ชายจำนวนมากหลังอายุ 50 เริ่มได้ยินคำว่าฮอร์โมนผู้ชายลดลง จนเผลอคิดไปเองว่ามันคือจุดจบของความเป็นชาย แต่ในความเป็นจริงฮอร์โมนนี้ไม่ได้หายไปไหน มันเพียงถูกบีบ ถูกกด และถูกทำให้เงียบลงทีละนิด โดยความเครียดและรูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไป ฮอร์โมนผู้ชายไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันคือแรงที่ทำให้คุณลุกจากที่นอนได้ในตอนเช้า โดยไม่รู้สึกฝืน คือเสียงพูดที่มั่นคงเมื่อคุยกับคนอื่น คือความกล้าที่จะตัดสินใจเรื่องเล็กเรื่องใหญ่โดยไม่ลังเล และคือความรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าในสายตาของตัวเอง <laughs> ปัญหาคือเมื่อผู้ชายไทยก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ บทบาทที่เคยมีในสังคมค่อยๆหายไป จากคนทำงาน จากหัวหน้าครอบครัวที่ต้องตัดสินใจ กลายเป็นคนที่อยู่บ้าน ดูทีวี นั่งเฉยๆทั้งวัน ร่างกายเหมือนถูกบอกให้พักตลอดเวลา กล้ามเนื้อไม่ถูกใช้งาน สมองไม่ถูกท้าทาย สัญญาณที่ควรกระตุ้นฮอร์โมนก็เงียบลงอย่างไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมว่าตื่นเช้ามาแต่ไม่มีแรงใจ ไม่มีเป้าหมาย ทั้งที่ร่างกายก็ไม่ได้ป่วยอะไรหนักหนา ภาพนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายจำนวนมาก โดยที่พวกเขาโทษอายุ ทั้งที่จริงแล้วต้นตอคือความเครียดสะสม ความรู้สึกไร้บทบาท และการขาดการเคลื่อนไหว ผมมักเปรียบฮอร์โมนผู้ชายเหมือนไฟในเตา ตอนหนุ่มไฟแรงเพราะมีฟืนมีอากาศและมีคนคอยเติม แต่พออายุมากขึ้น เราไม่ได้เติมฟืน แถมยังมีใครบางคนเอาน้ำเย็นมาราดใส่เตาอยู่เรื่อยๆ น้ำเย็นนั้นก็คือความเครียด ความกังวล ความเหงา และความคิดที่ว่าเราคงไม่สำคัญเหมือนเดิมแล้ว ไฟไม่ได้ดับเพราะเตาพัง แต่มันดับเพราะถูกทำให้เย็นซ้ำๆ ผู้ชายหลายคนเมื่อรู้สึกแบบนี้ จะรีบมองหาทางลัด อยากฉีด อยากกินอะไรแรงๆ เพื่อให้กลับมาเหมือนเดิม แต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น สิ่งที่สำคัญกว่า คือการหยุดสิ่งที่กำลังบีบฮอร์โมนนี้อยู่ ลดความเครียดที่ไม่จำเป็น ขยับร่างกายให้กล้ามเนื้อส่งสัญญาณกลับมาทำงาน หาเหตุผลเล็กๆ ให้ตัวเองลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพราะฮอร์โมนผู้ชายตอบสนองต่อการใช้ชีวิต ไม่ใช่ต่อความสิ้นหวัง เมื่อผู้ชายเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกอ่อนแรงไม่ได้แปลว่าไร้ค่า แต่เป็นเพียงผลของไฟที่ถูกกดไว้ ใจจะเริ่มเบาลง และเมื่อใจเบาร่างกายก็พร้อมจะฟื้นตามไปด้วย ซึ่งเมื่อฮอร์โมนเริ่มขยับ ระบบอื่นในร่างกายก็จะเริ่มตอบสนอง โดยเฉพาะเรื่องพลังงานในแต่ละวัน ว่าทำไมบางคนตื่นเช้ามาเหมือนมีแรงสำรอง แต่บางคนกลับหมดตั้งแต่ยังไม่เที่ยง และตรงนั้นเองคือจุดที่เราจะค่อยๆ พาคุณไปทำความเข้าใจต่อ ในส่วนถัดไป เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าพลังของผู้ชายหลัง 50 ไม่ได้หายไป แต่ถูกกดไว้ด้วยการไหลเวียนที่ช้าลง ฮอร์โมนที่ถูกบีบ และพลังงานที่ไม่ถูกเติมอย่างถูกทาง คำถามถัดมาที่หลายคนอยากรู้คือ แล้วเราจะเริ่มฟื้นจากตรงไหน โดยไม่ต้องพึ่งยาแรง หรือวิธีที่ทำให้กังวล คำตอบที่ผมอยากชวนมองคือสิ่งใกล้ตัวที่สุด นั่นคืออาหาร โดยเฉพาะผลไม้3สีที่ทำงานเหมือนทีมเดียวกัน สีแรกคือสีแดงของแตงโม ผู้ชายจำนวนมากไม่รู้ว่าแตงโมไม่ได้มีดีแค่ความหวานเย็น แต่เป็นเหมือนการล้างท่อก่อนเปิดน้ำ เมื่ออายุมากขึ้น เส้นเลือดของเราก็เหมือนท่อเก่าที่มีคราบสะสม เลือดไหลไม่ลื่น พอเลือดไปไม่ดีทุกระบบก็ฝืด แตงโมช่วยเปิดทางให้เลือดไหลสะดวกขึ้น ทำให้สิ่งที่ควรไปถึงส่วนต่างๆของร่างกายไปได้ง่ายขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าท่อสะอาดต่อให้ปั๊มไม่แรงเหมือนเดิม น้ำก็ยังไหลได้ดีขึ้น คุณเคยสังเกตไหมว่าบางวันที่ร่างกายสดชื่น ความอึดก็ดีกว่าปกติ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรพิเศษ นั่นคือผลของการไหลเวียนที่ดีขึ้น สีถัดมาคือสีน้ำเงินของบลูเบอร์รี่ ผลไม้เล็กๆที่ดูธรรมดา แต่มีบทบาทสำคัญกับผู้ชายวัยนี้ เพราะมันช่วยลดการอักเสบเงียบๆในร่างกาย และช่วยลดความเครียดที่คอยบีบฮอร์โมนผู้ชายอยู่ตลอด บลูเบอร์รี่ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ และไม่จำเป็นต้องสดเสมอไป สำหรับผู้ชายไทยสามารถใช้แบบแช่แข็งได้ เก็บไว้ได้นาน หยิบมาใช้สะดวก สิ่งสำคัญไม่ใช่ปริมาณ แต่คือความสม่ำเสมอ หลายคนเมื่อเริ่มลดความเครียดในร่างกายได้ จะรู้สึกว่าหลับลึกขึ้น ใจนิ่งขึ้น และความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองค่อยๆกลับมา สีสุดท้ายคือสีส้มของมะม่วง ซึ่งเป็นผลไม้คุ้นเคยของคนไทย มะม่วงในที่นี้ไม่ได้ทำหน้าที่ปลุกฮอร์โมนหรือเปิดทางเลือดโดยตรง แต่มันคือพลังงานพื้นฐานที่ร่างกายต้องการในตอนเช้า ผู้ชายหลัง 60 จำนวนมาก ตื่นมาแล้วเวียนหัว หน้ามืด หรือหมดแรงตั้งแต่ยังไม่สาย นั่นไม่ใช่เพราะร่างกายแย่ แต่เพราะไม่มีเชื้อเพลิงให้เริ่มต้น มะม่วงในปริมาณพอดีช่วยให้ร่างกายมีพลังงานสม่ำเสมอ สมองไม่ตื้อ เดินได้มั่นคงขึ้น และไม่ดิ่งระหว่างวัน เมื่อสามสีนี้ทำงานร่วมกัน สีแดงเปิดทาง สีฟ้าลดแรงกด สีส้มเติมพลัง จะเกิดสมดุลที่ร่างกายเข้าใจได้ทันที ผมอยากย้ำตรงนี้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ยา ไม่ใช่การรักษาโรค และไม่ใช่คำสัญญาว่าทุกอย่างจะกลับไปเหมือนตอนหนุ่ม แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ร่างกายมนุษย์รู้จักดี และตอบสนองได้โดยไม่ต่อต้าน เมื่อเราเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ร่างกายจะค่อยๆทำหน้าที่ของมันเอง ความหวังของผู้ชายหลัง 50 ไม่ได้อยู่ที่ของแพงหรือวิธีลัด แต่อยู่ที่การให้สิ่งพื้นฐานอย่างเหมาะสม และเมื่อคุณเริ่มเห็นว่าพลังงานในแต่ละวันนิ่งขึ้น ความสดชื่นกลับมาเล็กน้อย คำถามต่อไปที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วควรเริ่มต้นอย่างไรให้ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งตรงนั้นเองคือเรื่องของการจัดจังหวะในตอนเช้า ที่เราจะค่อยๆพาคุณไปต่อในส่วนถัดไป เมื่อเข้าใจแล้วว่าร่างกายผู้ชายหลัง 50 ต้องการเชื้อเพลิงที่ถูกทาง คำถามที่ตามมามักจะเป็น แล้วต้องเริ่มอย่างไรให้ทำได้จริง ไม่ยุ่งยาก และไม่กดดันตัวเอง ผมอยากชวนคุณมองช่วงเวลาสั้นๆ ตอนเช้าเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกของทั้งวัน ผู้ชายจำนวนมากตื่นเช้ามาแล้วรีบเปิดทีวี นั่งเฉยๆ หรือบางคนไม่กินอะไรเลยจนถึงเที่ยง ร่างกายจึงเหมือนเครื่องยนต์ที่ยังปิดอยู่ แต่ถูกบังคับให้วิ่ง สิ่งที่ผมเรียกว่าพิธีเช้าผู้ชายอึด ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที แต่ช่วยจัดจังหวะให้ร่างกายเริ่มทำงานอย่างนุ่มนวล ขั้นแรกคือการเปิดประตูด้วยน้ำแตงโมหนึ่งแก้ว ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเข้มข้น แค่น้ำแตงโมธรรมดาที่ช่วยให้เลือดเริ่มไหล เหมือนเราเปิดประตูบ้านให้อากาศเข้า ขั้นต่อมาคือการเติมน้ำมัน ด้วยผลไม้เล็กน้อย จะเป็นบลูเบอร์รี่ไม่กี่ลูก หรือมะม่วงชิ้นเล็กๆ ก็ได้ จุดประสงค์ไม่ใช่ความอิ่ม แต่คือการบอกสมองว่ามีเชื้อเพลิงแล้ว จากนั้นร่างกายจะค่อยๆ สตาร์ทเครื่องเองโดยไม่สะดุด หลายคนพอได้ลองจะรู้สึกว่าเช้านั้นไม่เวียนหัวไม่หน้ามืด และไม่หมดแรงตั้งแต่ยังไม่สาย คุณเคยสังเกตไหมว่าบางวันที่เริ่มต้นดี ทั้งวันจะไหลลื่นกว่าปกติ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของการจัดลำดับให้ร่างกายใช้พลังงานอย่างถูกจังหวะสำหรับผู้ชายไทย พิธีนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่มีเครื่องปั่นก็ไม่เป็นไร กินแยกก็ได้ ไม่ต้องทำเหมือนใคร แค่รักษาหลักการว่า เปิดทางก่อน เติมพลัง แล้วค่อยออกเดิน ความยืดหยุ่นคือหัวใจ เพราะถ้าทำยากเกินไป เราจะเลิกทำเร็ว ผมอยากเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วย ผู้ที่เป็นเบาหวานควรเลือกปริมาณที่เหมาะสม และฟังร่างกายของตัวเอง ไม่ต้องฝืน และที่สำคัญ อย่าหยุดยาที่แพทย์ให้โดยไม่ปรึกษา พิธีเช้านี้ไม่ใช่การรักษาโรค แต่เป็นการดูแลตัวเองในระดับพื้นฐาน เมื่อทำต่อเนื่อง ร่างกายจะค่อยๆ ปรับความอึดระหว่างวันดีขึ้น ใจนิ่งขึ้น และความมั่นใจเล็กๆ จะกลับมาเองโดยไม่ต้องเร่ง หลายคนเมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ จะเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าเราดูแลตัวเองแบบนี้ต่อไป ชีวิตหลัง 60 จะเป็นอย่างไร ซึ่งคำถามนั้นพาเราไปสู่เรื่องสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือมุมมองต่อวัย และคุณค่าของผู้ชายไทยในช่วงชีวิตนี้ ที่ผมอยากชวนคุณคิดไปพร้อมกันในตอนถัดไป เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณลองหยุดคิดถึงคำว่า แก่ ในความหมายเดิมสักครู่สำหรับผู้ชายไทยจำนวนมากคำนี้ถูกผูกไว้กับภาพของความอ่อนแรง ความพึ่งพาและการเป็นภาระ ทั้งที่ความจริงแล้วอายุที่เพิ่มขึ้นไม่ได้พรากพลังชีวิตไปทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ผู้ชายหมดแรงเร็วคือการยอมแพ้กับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่พยายามฟังร่างกายของตัวเอง ผมอยากให้คุณนึกภาพผู้ชายอายุ 65 คนหนึ่ง เช้าวันพระเขาจูงมือภรรยาเดินเข้าวัด ก้าวไม่เร็วแต่มั่นคง ยืนฟังพระสวดได้โดยไม่ต้องขยับไปมาเพราะปวดเมื่อย กลับบ้านมาก็ยังมีแรงนั่งเล่นกับหลาน หัวเราะเสียงดัง และกลางคืนหลับยาวโดยไม่สะดุ้งตื่น เพราะปวดปัสสาวะ ภาพแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่โชคช่วย แต่มันคือผลของการดูแลตัวเองอย่างเข้าใจ ผู้ชายวัยนี้ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงเหมือนตอนหนุ่ม แต่ควรมีแรงพอจะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกได้ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ถ้าอีก 10 ปีข้างหน้า คุณอยากเป็นคนที่ต้องนั่งมองคนอื่นทำกิจกรรมแทนคุณ หรืออยากเป็นคนที่ยังเดินเองได้ หยิบจับเองได้ และตัดสินใจเองได้ ผมเชื่อว่าคำตอบของผู้ชายส่วนใหญ่เหมือนกัน นั่นคืออยากมีศักดิ์ศรี อยากดูแลตัวเอง และไม่อยากเป็นภาระใคร สิ่งที่ช่องนี้ย้ำเสมอคือ เราไม่ได้รักษาโรค และไม่ได้สัญญาว่าทุกอาการจะหายไป แต่เราชวนให้คุณสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับร่างกาย ฟังสัญญาณของมัน และตอบสนองอย่างเหมาะสม เมื่อคุณเริ่มให้สิ่งที่ร่างกายต้องการ เลือดไหลดีขึ้น ฮอร์โมนขยับ พลังงานกลับมา ร่างกายจะเริ่มฟังคุณมากขึ้นเอง ผู้ชายหลายคนเมื่อเริ่มต้นแล้ว จะพูดเหมือนกันว่า <laughs> แค่รู้สึกดีขึ้นนิดเดียวใจก็เบาขึ้นมาก และเมื่อใจเบาการดูแลตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องฝืนอีกต่อไป ผมอยากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต และไม่จำเป็นต้องรีบ แค่เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่คุณทำได้ในทุกวัน เพราะร่างกายของคุณยังไม่เคยยอมแพ้ มันแค่รอให้คุณเริ่มฟังมันอย่างจริงจังอีกครั้ง